มีคนทักเข้ามาถามนะครับ เรื่องวิธีการติดตั้งกระบอกไฮดรอลิกตัวนี้ ผมเคยทำคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับ เรื่องการติดตั้ง แต่ว่าเป็นกระบอกไฮดรอลิกอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งใช้วิธีการเดียวกันเป๊ะเลยนะ นี่คือตัวลูกพ่วงนะครับที่ ใช้กระบอกยกดัมรุ่นนี้นะ นี่นะครับเพื่อนๆ มันติดตั้งเหมือนรุ่นที่เคยรีวิวนะ เดี๋ยวผมท้ายคลิป ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะ กดเข้าไปดูได้ ด้านล่างก็ จะเป็นพลาสติกนะครับ รองอยู่ นี่ครับ มันจะมีพลาสติกรองอยู่ด้านล่างนะครับ ติดตั้งยากไหมครับ ก็ยากพอสมควรนะ ต้องค่อยๆ แล้วก็ใจเย็นมากๆนะครับ ในของตัวแม่นะครับ ตัวแม่ ตัวแม่จะง่ายกว่า เพราะว่าคัสซีจะแข็งนะครับ คัสซีเป็นพลาสติก ของตัวลูกเนี่ย คัสซีมันเป็นพลาสติกนะครับ มันจะแข็งน้อย แข็งแรงน้อยกว่า มันอันตรายครับ ทำไม่ดีก็คือคัสซีหักได้เลย เห็นไหมนั่นคือพลาสติกขาวๆคือพลาสติกนะครับ รองอยู่นะครับ แล้วก็ยึดด้วยกาวด้านบนด้วยตรงนี้นะครับ นี่ครับ โอเคนะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ วิธีการติดตั้ง